สวัสดีครับ อยู่กับว่าจัดให้ครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ ครับ ดูดูครับ ดูความแรงครับ ครับ ครับ สวัสดี พี่น้องชาวยูทูบอีกครั้งครับ อยู่กับ เสียโตเหมือนเดิมครับ แอล สี่สิบ ครับ มาดูความแรงของสปริงซิ่งครับ ครับครับ แอล สี่สิบ ครับ เสียโตครับ ใช้สปริงซิ่งสร้างปูครับ รอบสี่ปัญหาครับแล้วเบิ่งความแรงครับ เออเออ ฟังทางนี้มีน้ำนะครับ เป็นตมนะครับ เออ ด่วนจัด สุดจัดประหลัดบอก ความแรงครับความแรงครับสี่ศูนย์หนึ่งแปดครับ พลังสปริงซิ่งครับ ไถหน้าของโตจัดนะครับ ภาพอาจจะบ่ชัดไปเลยครับ ผมไม่ได้เอาขากล้องมา มึงวิธีการเย็บงานครับ ของเสียโตครับ ไอ้หน้าแบบบ่มีห้อยหล่อไปเพิ่นว่า พยายามให้ห้อยหล่อมันหน่อยที่สุดนะครับ เจ็ดสามเจ็ดสาม โอ้ แรงครับแรง สามหวี โอ้แรงแรงแรง แรงครับแรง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  ย่างคล่องครับย่างคล่อง นี่ครับ พอดีต้องรถหน่อยครับใส่หน้าให้หน่อยครับ สุดจัดครับใบรุ่นใบดันเงาเลย ครับ ครับผ่านหาครับ ผ่านหาไทยนะครับ ผ่านหกครับ มึงต่อเฟี้ยงผ่านหกครับ นี่ครับเบื้องผ่านหาครับ กบดีครับผ่านหา เอาดีพ่ออันใดเฟี้ยงไหล มันไม่ได้การเก็บงานครับเสียตัวครับมึงครับเขาที่พยายามจงไว้เลาะ พยายามเบิ่งป้องขึ้นนะครับป้องขึ้นอยู่ซื้อได้ครับ นี่ครับจงไว้รอบหนึ่งครับไปเก็บครับ เก็บออบอมมากครับ สุดยอดครับ ทีมงานนี้ครับยืนหนึ่งครับดูนี่ งานหลายครับ แต่ก่อนน่ะจะไปสามขั้นครับแต่ก่อนไปสามขั้นครับขาดจอนเดียครับจอนเดียมามา เออไถถมเกียร์ มันเลิกนะครับนี่ครับ ถ้าเด็กลงได้เด็กไถถมแจนะแต่ว่าเวลาไม่เจอเขามันเกี่ยวไงนะครับ ไม่ไม่การเจ็บงานครับ ไปหาศูนย์เจ็บงานด้วยกันครับ ให้ลมแจครับ มาจานมิ่งครับจานมิ่ง นี่ครับพันหกครับ ละเอียดด้วยครับแต่ว่ามัน ปาดหญ้าไม่ค่อยอยากนำอะไรครับปาดเฟียงมันมันไม่ครบนะครับเบิ้งครับ เบิ้งพานหกพานหาครับ ครับเสียโตครับเจ็บงานครับ มีการครับเจ็บงานครับ ครับเกียร์เล็กเขาก็ถมให้ครับ เวลาเคี่ยวเขาสบายครับ เจ้านี่สุดยอดครับเจ้านี่ใช้หน้าดีครับ ไปครับหาศูนย์ครับ อ้าวอ้าวสี่หลอดสวดเถอะนะ ไม่พอโหดแล้วมั้ง ไปครับไปแล้วครับ นะครับ มันจะไม่มีห้อยรถเลยครับ ห้อยรถที่น้อยที่สุดครับ เออผลงานหนึ่งออกมางามครับไถนาครับพยายามที่สิบ่ให้มีห้อยล้ออะไรครับ นี่ครับ เป็นงานสุดยอดครับสุดยอดครับ หาศูนย์ครับหาศูนย์ รอบสุดท้ายครับ เอ้ยเบิ้ลตัดเลยเบิ้ลตัด เบิ้ลตัด เอ่อพลังสปริงซิ่งครับเบิ้ลตัดครับ แล้วแล้วแล้วครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัดจัดให้ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ